พี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมนมนะครับของวัวแม่สาว หรือวัวแม่ใหม่เขาถึงห้ามเอาไปให้ลูกวัวกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนมเหลือง หรือว่าเป็นนมธรรมดาที่ได้จากวัวแม่สาวนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาห้าม แล้วทำไมเขาถึงห้ามนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นทิดก๋วยขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ นมนะครับที่ของวัวแม่สาวหรือวัวแม่ใหม่นะครับ ที่เขาห้ามนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เพราะว่าวัวแม่สาวยังไม่เคยผ่านการรีดนมนะครับ แล้วยังไม่เคยผ่านการเก็บตัวอย่างนมไปตรวจหาเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย หาอาการป่วยที่อาจส่งผลกระทบต่อน้ำนมนะครับ วัวแม่ใหม่ยังไม่เคยนะครับ มันนี่เหมือนกับวัวแม่เก่านะครับ วัวแม่เก่านี่เขาจะรีดนมนะครับ ระหว่างที่รีดก็ประมาณจัก แล้วแต่ฟาร์มอาจจะเดือนครึ่งหรือ 2 เดือนนะครับ เขาจะเก็บตัวอย่างนมไปตรวจนะครับ อยู่นี่ก็จะรีดไปจนถึง วัวแม่เก่าก็จะรีดไปจนถึง 7 เดือน ท้อง 7 เดือนถึงพักคลอดนะครับ ถ้าวัวแม่เก่าบางตัวมีปัญหา หัวหน้าก็จะบอกทิดก๋วยไว้ว่า เวลาคลอดห้ามเอานมตัวนี้มาป้อนเด้อ เพราะว่านมมีปัญหา นมไม่ดี แม่วัวป่วยนะครับ นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัวแม่ใหม่หรือวัวแม่สาว ยังไม่เคยการเก็บตัวอย่างนมไปตรวจหาสารปนเปื้อนที่อยู่ในนม หาโรคที่อยู่ในนม ปนเปื้อนอาจจะอยู่ในนมนะครับ ข้อ 2 เลยนะครับ คือวัวแม่สาวเขายังไม่ได้ทำวัคซีนให้เหมือนวัวแม่เก่า วัวแม่เก่าก่อนคลอด 4-6 สัปดาห์ เขาจะฉีดวัคซีนเกี่ยวกับโรคท้องร่วงท้องเสียให้แม่วัวนะครับ พอฉีดให้แม่วัวแม่เก่าปุ๊บ แม่วัวก็จะสร้างภูมิคุ้มกันและส่งถ่ายไปไว้ยังนมเหลืองนะครับ แต่เขายังไม่ได้ฉีดให้วัวแม่สาวหรือวัวแม่ใหม่ สาเหตุที่เขาไม่ฉีดให้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องการให้วัวแม่สาวนั้นมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโรคหลายๆโรคอยู่ในร่างกายก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ป่วยเป็นไข้แล้วก็หายก็จะมีภูมิคุ้มกันอาการไข้นะครับ ป่วยเป็นหวัดหายก็จะมีอาการหวัดนะครับ เขาต้องการให้มีภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายของแม่วัวแม่ใหม่หลายๆโรคก่อน เขาก็เลยยังไม่ฉีดให้นะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมเนาะเขาถึงห้าม และไม่ควรเอาไปป้อนลูกวัวเกิดใหม่เด็ดขาดครับ คลิปหน้าทิดก๋วยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการลูกวัวเกิดใหม่นะครับ ควรจะได้ดื่มนมเหลืองกี่ลิตร ถึงจะดีต่อร่างกายนะครับ แล้วก็วันหนึ่ง 12 ชั่วโมงเนี่ย จะต้องดื่มนมกี่ลิตรนะครับ ถึงจะดีต่อร่างกายของลูกวัวที่เกิดใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ